To be number one, to be number one, to be number one, to be number one. มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียว
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายชัยวัฒน์ตุลธกิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนายแพทย์สุรวิทย์ศักดานุภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร ฝ่ายเลขานุการ รวมทั้งชมรม To be Number One ของจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมประชุมเริ่มต้นได้มีการแจ้งผลการประกวด To be Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสมุทรสาครส่งชมรมเข้าประกวดระดับภาคจำนวน สิบแปด ชมรม และผ่านเข้ารอบระดับประเทศ สิบห้า ชมรม และชมรม To be Number One ของสมุทรสาครที่มีผลงานสูงสุด คือชมรม To be Number One ของบริษัท ซี พี อ ดี ซี มหาชัย ที่อยู่ในระดับพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่หนึ่ง
เดียวกัน จะขอเป็นคน
สวัสดีครับ ชื่อสุริยาพรหมโสภานะครับ ชื่อเล่นพี่ยาย่านะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของที่ปรึกษาชมรม To be Number One บริษัท ซี พี อ จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้ามหาชัยครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยชมรมของเราเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ เรามีการก่อตั้งชมรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ แล้วนะครับ เรียกได้ว่าในส่วนของสถานะของชมรมของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ที่รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่หนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นชมรมที่มีระดับสูงสุดของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ และที่สำคัญก็ยังคงเป็นต้นแบบให้กับชมรมน้องใหม่ที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ To be Number One ด้วยนะครับ
ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be One ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียว
ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าในส่วนของชมรมของเราเนี่ยมันมีแรงขับเคลื่อนแรงสนับสนุนจากหลากหลายภาคส่วนนะครับต้องบอกระดับแรกเลยว่าผู้บริหารของเรานะครับของ ซี พี ออ เองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการดำเนินงานโครงการ To be Number One เป็นอย่างมากครับจากนั้นเนี่ยชมรมของเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานภาครัฐนะครับซึ่งก็นำทีมโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านแรงงานจังหวัดนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับและที่สำคัญครับต้องบอกว่าชมรมของเราเนี่ยมีคณะทำงานที่ขับเคลื่อนงานได้อย่างเข้มแข็งนะคณะทำงานคณะทำงานของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่เรียกได้ว่ามีศักยภาพในการดำเนินงานโครงการเป็นอย่างมากนะครับเลยส่งผลให้ชมรมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ
จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนของเครือข่ายที่เราได้มีการขยายเครือข่ายไปเนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศเลย ทุก setting ด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชมรม To be Number One ในสังกัดกระทรวงยุติธรรมนะครับกลุ่มประเภทเรือนจำสถานพินิจรวมไปถึงสำนักงานคุมประพฤตินะครับแล้วก็จะมีในส่วนของน้องๆที่อยู่ในสถานศึกษา ซึ่งเราก็มีโอกาสได้ไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับหลากหลายชมรมเลยนะครับและที่สำคัญในส่วนของสถานประกอบการของเราก็มีการจัดตั้งชมรมน้องใหม่เกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่มีชมรมต้นแบบเกิดขึ้นอีกในส่วนของสถานประกอบการของเราก็จะเป็นชมรม To be Number One ของบริษัทแมคโครนะคะของแมคโครจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งตอนนี้ก็จะก้าวขึ้นสู่ต้นแบบระดับเงินแล้วนะครับ
ดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้
ต้องบอกเลยนะคะในส่วนของจุดสูงสุดของโครงการ To be Number One เนี่ยต้องเป็นระดับยอดเพชร ซึ่งไทม์ไลน์ของการดำเนินงาน To be Number One เนี่ยกว่าจะตั้งแต่เริ่มจัดตั้งชมรมจนไปถึงยอดเพชรนี้เนี่ยจะใช้เวลาในการดำเนินงานประมาณ ยี่สิบ ปีด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้ชมรมของเรา ซี พี อ ของเราเนี่ยอยู่ดำเนินการมาแล้วประมาณ สิบ ปีนะครับซึ่งถือว่าได้ครึ่งทางแล้วนะอีก สิบ ปีเนี่ยเราก็ตั้งตั้งเป้านะครับว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะก้าวขึ้นสู่ ต้นแบบระดับยอดเพชรให้ได้นะครับ
ของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความ ฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one.
สำหรับพี่เองนะครับ พี่ยาย่าสิ่งที่พี่ยาได้คืออันดับแรกเลยได้ ต้องบอกว่ามีรางวัลด้วยนะครับ ได้รับพระราชทานรางวัลบุคลากร To be number one ดีเด่น ระดับประเทศ ประเภทสถานประกอบการนะครับ ซึ่งได้รับมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรียกได้ว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองเป็นอย่างมากนะครับ และที่สำคัญคือต้องบอกว่าตัวเองเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ทำงานแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยจะพบปะผู้คนมากสักเท่าไหร่นะฮะ ชอบทำงานชอบอยู่กับตัวเอง แต่ทุกวันนี้พอได้มาทำ To be number one แล้วเนี่ย เรามีโอกาสนะครับ มีประสบการณ์ มีการเรียนรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้น จนทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ ออกมาอยู่เบื้องหน้านะครับ ได้พบปะผู้คนมากขึ้น ทำให้เราได้เห็นศักยภาพหลายๆอย่างในตัวเองเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ารับหน้าที่ในส่วนของการเป็นวิทยากรถ่ายทอดเทคนิคถ่ายทอดความรู้ในการดำเนินงาน To be number one มามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าภาคภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการ To be number one นะครับ
Number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้
ในส่วนของ ซี พี ออ ของเรานะครับ เรามีศูนย์กระจายสินค้า ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ของเราเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศเลยนะครับ และที่สำคัญคือนโยบายของเรามาจากผู้บริหารส่วนกลางนะครับ ทุกศูนย์กระจายสินค้าทั่วประเทศจะต้องทำ To be number one ครับ ซึ่งตอนนี้ต้นแบบของเราก็คือจะมีพี่ที่ขอนแก่นนะครับ ชมรม To be number one ซี พี ออ ขอนแก่นของเราเนี่ยก็ขึ้นสู่ระดับยอดเพชรแล้วนะครับ ซึ่งพี่เขาก็ทำมาเกือบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ใช่
ตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่ คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใคร
ถ้าเทียบกันในกลุ่ม ซี พี ออ ด้วยกันก็ต้องบอกว่า ซี พี ออ มหาชัยมีความโดดเด่นมากๆนะครับเราเรามีทีมงานที่เข้มแข็งเราได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นจากทางผู้บริหารพื้นที่เองรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐที่ให้การสนับสนุนพวกเราด้วยดีตลอดมาจนทำให้พวกเราประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ถ้าเทียบกันในส่วนของ ซี พี อ เองเราก็มองว่าเราคือ ชมรมหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆของ ซี พี อ ครับ
เป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจ
ในส่วนของโรงงานของเรานะครับอันดับแรกเลยเรื่องของยาเสพติดเรื่องของปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการของเราเนี่ยลดลงจนตอนนี้เป็นศูนย์เลยนะครับไม่มีพนักงานที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดรวมไปถึงพนักงานของเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติดเพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สำคัญครับโครงการ To Be Number One เปิดโอกาสให้พนักงานของเราเนี่ยได้ได้มีพื้นที่ในการแสดงศักยภาพต่างๆในการโชว์ฝีมือในการโชว์สิ่งที่เรียกได้ว่ามันอยู่ข้างในแล้วเขายังไม่ได้ถูกเอาออกมาโชว์ข้างนอกเยอะแยะมากมายซึ่ง To Be Number One มีตรงนี้ให้เขานะครับพนักงานของเรามีเรียกได้ว่ามีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นทางท่านร่างกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจิตใจมีต้องบอกว่าด้าน ไอ คิว และ อี คิว เรื่องของความเครียดจากการทำงานของพนักงานของเราลดลงอย่างต่อเนื่อง ไอ คิว และ อี คิว ค่อนข้างสูงนะครับเรื่องของ turnover rate นะฮะสถิติการลาออกของพนักงานของเราเนี่ยลดลงมากๆนะครับจากการนำ To Be Number One นะครับและนี่คือผลสำเร็จของโครงการ To Be Number One ครับ
สำหรับชมรม To be Number One ของบริษัท ซี พี อ ดี ซี มหาชัย จะร่วมให้การต้อนรับคณะอนุกรรมการตรวจติดตามประเมินผลงาน และเก็บคะแนนระดับประเทศรอบพื้นที่ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เราจะใฝ่เรียนให้รู้
และในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการจะมีการลงประเมินผลงาน To be Number One ระดับประเทศในรอบพื้นที่ ซึ่งจังหวัดสมุทรสาครของเราก็มีการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับอย่างเต็มที่ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการจัดมหกรรมรวมพลคน To be Number One ของจังหวัดสมุทรสาคร ณ โรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยอนุกูลราช ซึ่งงานนี้ชมรม To be Number One ต่างๆ ในจังหวัดสมุทรสาคร ก็จะมาแสดงผลงานต่างๆ ที่ได้ทำงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาชมรมอย่างยั่งยืนต่อไป
ดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี To be number one, to be number one, to be number one, to be number one.